สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมามาปลูกต้น จัสมิน จัสมินนะ เนี่ย ต้นจัสมิน ดอกมะลิ ของยุโรป ดอกมะลิของประเทศสวีเดนหรือยุโรป เขาก็จะหอมมาก ต้นเขาจะเป็นพุ่มใหญ่ๆ วันนี้เราจะมาปลูกกันนะ วันนี้เราได้ไปแล้ว วันนี้เราได้ไปแล้ว หนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่ ห้า ห้า แล้วก็หกต้น อันนี้หญ้าขึ้นทึบ ก็เลยต้องมาทำความสะอาด ให้เขา พอฝนตกใหม่เริ่มหน้าร้อนเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้แหละ แต่ต้นหญ้าต้น แล้วคิดว่า จะเอาตรงนี้อีกต้นหนึ่ง นะนี่ ตรงนี้อีกต้นหนึ่ง เราจะมา ตัดหญ้าออก อาจจะมีเสียงเด็กรบกวนหน่อยเพราะข้างบ้านเด็กเขาเล่นน้ำกัน เราพักตรงนี้ วันนี้เป็นวันหยุด โอเค เราได้แล้ว เดี๋ยวเราไปเอาดินกัน วันนี้เป็นวันหยุดวันอาทิตย์ เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำงานไม่มีเวลา มาดามไม่มีเวลาแต่งตัวออกไปถือกระเป๋าแพงๆเที่ยว งานบ้านเยอะ โอเค เรามาทำหลุม ต้นนี้ใหญ่หน่อย โอเค เสร็จละต้นนี้ แล้วเราเหลืออีก เราเหลืออีก หกต้น เดี๋ยวเราค่อยไปดูทางโน้น ตรงนี้แค่นี้ก่อน ทีนี้ เรามาเห็นผักต้นนี้ อันนี้ยังไม่เคยกิน ที่เขาเก็บกินกัน นะ เขาไปทำผักผัดผักบุ้งหรือเป็น เขาเรียกผัก อะไรจำไม่ได้แล้ว เดี๋ยวต้องไปดูชื่อ นี่เราจะเก็บต้นนี้ เราจะไปผัดหรือไปแกงส้ม จะลองดู เห็นคนไทย เขากินเยอะ เราก็จะลองดู ตอนนี้เราปลูกต้น จัสมิน แค่นี้ก่อน ทั้งหนาวทั้งร้อน ปนกัน เดี๋ยวเรามาเก็บต้นนี้นี่ เพราะว่า มันเป็นต้นผักบุ้งหรือต้นอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราไปดูชื่อกัน สวย สวยสวย สวย เดี๋ยวตรงนี้เราจะปลูกได้อีกต้นหนึ่ง ข้างๆต้นผักเนี่ย เดี๋ยวเราเอาอีกต้นหนึ่งดีกว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้ว อากาศก็เย็นนะ ต้องใส่หมวก ต้องปิดจมูกเพราะเป็นภูมิแพ้ ไม่งั้นออกข้างนอกไม่ได้ โอเค เราจะมาเอาตรงนี้อีกต้นหนึ่ง เป็นคนไม่ค่อยชอบเข้าเมือง ถ้าไม่มีธุระจำเป็นจะไม่เข้าในเมือง โอเค จะได้ตามนี้ เดี๋ยวเราจะมาเอาดิน ใส่ดินลงไป ดอกมะลิที่นี่เขาต้นเขาใหญ่ ต้นสูงใหญ่ เราต้องปลูก ก็คืออย่างนี้จะได้อีกต้นหนึ่งตรงนี้ เดี๋ยวถ้าเราขี้เกียจก็ใส่สองต้น ก็ใส่สองต้นดีกว่า เราขี้เกียจหาที่ หรือจะไปทางทางโน้นซ้ายมือ ทางเพื่อนบ้าน ก็ใส่ สองต้นดีกว่า ต้นนี้ ดีโอเค โอเคนะคะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อน ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เป็นช่องใหม่ ก็ ทำตามที่ตัวเองถนัด ก็ไม่ค่อยจะ คุยเก่งอะไรมากมาย ขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูมาชม อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ